ครับทีนี้นะครับมาดูโจทย์ข้อนี้กันกำหนดให้ f(x) เนี่ยเป็นพหุนามดีกรี 5 นะครับ ดังนี้เลย จงหารากของ f(x) เท่ากับ 0 นะครับ โดยที่เราทราบว่ามีรากซ้ำนะครับ ประเด็นสำคัญเนี่ยก็จะอยู่ที่การหารากซ้ำนั่นเองนะครับ โอเค หารากซ้ำ เราทำได้อย่างไรนะครับ ให้เรานำ f(x) ของเราตรงนี้นะครับ มา diff หนึ่งครั้ง ก็จะได้เป็น f prime x เราก็ diff นะครับ ก็ได้เป็น 5x กำลัง 4ลบ 40x กำลัง 3บวกตรงนี้ 44คูณ3ก็เป็น 132 x กำลัง 2นะครับ ลบ 208x แล้วก็บวก 128 นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาพิจารณาหรมนะครับ หรมของ f กับ f prime นั่นเอง ใช้ขั้นตอนวิธีแบบยุคลิดนะครับ เหมือนในคลิปที่แล้ว ก็ตั้งตารางขึ้นมา ฝั่งนี้เป็น f(x) นะครับ นำสัมประสิทธิ์มาเขียน 1ลบ10 1 44ลบ104 128ลบ64โอเคนะครับ ฝั่งนี้ก็ของ f prime x นะครับ ก็5ลบ40 132ลบ208 128ทีนี้นะครับ เราก็จะเริ่มต้นโดยการใช้ f prime x เนี่ยเป็นตัวหารนะครับ เพราะว่ามีดีกรีน้อยกว่า f(x) อยู่ ทีนี้ ตามปกติเราจะต้องทำให้สัมประสิทธิ์นำนะครับ จาก 5 เนี่ยกลายเป็น 1 ซึ่งเราต้องนำ f(x) เนี่ยไปหารด้วย 5 นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเศษส่วนเนาะ เรามีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็คือเราเอา 5 เนี่ยไปคูณใส่ f(x) รอไว้เลยนะครับ นะได้เป็น 5ลบ50นะตรงนี้ได้220นะครับ ตรงนี้ได้ลบ ลบ520ตรงนี้ได้640นะครับ ตรงนี้ได้ ลบ320ทีนี้นะครับเราก็นำ x ไปคูณใส่ f prime x และนำมาลบได้เลยนะครับ นี้ ตั้งลบนะครับ ลบกัน ตรงนี้10ลบ8 2ยืมไป1นะครับ3ลบ2 1นี้6ลบ1 5 0ลบ10ลบ8 2ยืมมา1เหลือ1ตรงนี้5ลบ2 3ติดลบ10ลบ2 8ยืมไป1 10แล้วไปยืมมาอีก11ลบ3ก็8นะครับข้างหน้ายืมไปก็หมดนะครับตรงนี้ได้ลบ10ต่อมาเราก็นำ fx เนี่ยไปหารต่อได้อีกนะครับเพราะตอนนี้ดีกรียังเท่ากันอยู่ ก็เอาลบ2คูณ f prime x ได้เป็นลบ10 80ลบ2 6 4นะตรงนี้4 1 6นี้ลบ2 5 6นะครับ ตั้งลบกัน ตรงนี้10ลบ6 4ยืมไป1 11ลบ5 6นี้ยืมไป1หมดนะครับ12ลบ6 6ตรงนี้เป็น0ไปยืมมาเป็น10ลบ1 9ข้างหน้าก็หมด12ลบ4 8ตรงนี้0ไปยืมมา10ลบ6ก็4ข้างหน้าก็หมดเติมลบ นี้8นะครับตรงนี้เป็นดีกรี ดีกรี3แล้วนะครับก็จะจบการหารตรงนี้ อันนี้ก็เป็นเศษเหลือนะครับ สังเกตว่าเราสามารถถอนเลขให้มันน้อยๆได้นะครับเพราะว่า ทุกตัวตรงนี้สามารถหารด้วย8ลงหมดเลย ก็จะได้1ลบ6 12แล้วก็ ลบ8นะครับ ทีนี้เราก็นำตัวนี้นะครับไปเป็นตัวหาร นำตัวนี้ไปเป็นตัวหารนะ ก็ คูณ5นะครับเข้าไปก็เป็นเศษ5ส่วน8นะแล้วก็คูณ x 1ตัวนะครับเพื่อให้ขยับตำแหน่ง เอา1นะ โอเคก็เป็น5ลบ30 60แล้วก็ลบ40นะครับ นะ ตั้งลบกัน นะ128ตรงนี้8ตรงนี้16 นี้2 7ตรงนี้ลบ10โอเคนะครับ เราก็ยังนำr 1 x ไปหารต่อได้อีกครั้งนะครับแต่คราวนี้ก็ไม่ต้องคูณ x แล้วเนาะ แต่คูณลบ10เข้าไปแทนนะครับจริงๆตัวนี้เราก็สามารถทอนก่อนได้เนาะแต่ก็คูณ10มันก็ไม่ได้คำนวณยากอะไรนะครับ ก็คูณลบ10เข้าไป ที่ คูณเข้าไปนะครับลบ10 60ลบ120แล้วก็80นะครับตั้งลบกัน ลบตรงนี้ได้48ตรงนี้ได้ ก็ลบ48ตรงนี้ได้12นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเศษเหลือจากการหารครั้งที่2แต่เราทอนด้วย12ได้นะครับ1ลบ4แล้วก็4นะครับ โอเคแล้วก็เอาตัวนี้ครับ r 2x ของเราเนี่ยไปหารต่อนะครับ ไปเป็นตัวหารนะครับตรงนี้ ก็สัมประสิทธิ์นำเท่ากันนะครับก็คูณแค่ x เข้าไป เป็น1ลบ4ก็4นะครับตั้งลบกัน เหมือนพื้นที่จะไม่พอ เติมพื้นที่อีกหน่อยหนึ่ง ตั้งลบกันนะครับได้เป็น ลบ8 8ตรงนี้ได้ลบ2นะครับ ทีนี้ นะก็เอา r 2x ไปหารต่อได้อีกรอบนะครับคูณ2เข้าไปคูณลบ2เข้าไป ลบ2ส่วน12 r 2x นะลบ2 8ลบ8หมดพอดีนะครับ หมดพอดี หรมของเรานะครับก็จะเป็นตัวหารตัวสุดท้ายตัวนี้เลยนะ สรุปนะครับ ก็หรม GCD หรมนะครับของ f กับ f prime ของเราเนี่ยนะก็จะได้เป็น x กำลังสองลบ 4x บวก4นะครับ ซึ่งอยู่ในรูปของ กำลังสองสมบูรณ์นะครับ จะได้เป็น x ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง นะตรงนี้ได้อะไรนะครับจากตรงนี้ได้อะไรได้ว่า ถ้าเรานำ f นะครับมาแทน2เข้าไปนะครับจะได้0นะและ เดี๋ยวเรานำ f prime มาแทนด้วย2เข้าไปก็จะได้0เหมือนกันนะครับ เพราะว่านี่หรมของ2ตัวนี้นะครับ เป็น x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2เนาะ แสดงว่าถ้าเราแทนเลข2เข้าไปปุ๊บนะทั้งสองตัวนะครับ f กับ f prime เนี่ยต้องได้0ทั้งคู่นั่นเอง โอเค เราจะได้แล้วว่านะครับ จะได้ว่า2เป็น ราก ซ้ำ ของ f/x เท่ากับ0นะครับ ขอไป f/x เท่ากับ0นั่นเอง ได้แล้วได้2มาตัวหนึ่งแล้วครับว่าเป็นรากซ้ำ ทีนี้ขั้นตอนต่อมานะเราจะไปพิจารณาว่า ราก กำลังซ้ำเนี่ย เท่าไหร่นะครับ รากกำลังซ้ำเท่าไหร่ แปลง่ายๆก็คือเรามี2อยู่กี่ตัวครับที่เป็นตัวที่ซ้ำเนี่ย2เนี่ยเรามีกี่ตัว วิธีพิจารณานะครับตรงนี้เราค้างไว้ที่ f prime แล้วใช่ไหมต่อมาจากพิจารณา f double prime นะครับคือนำ f prime เนี่ยมา diff ต่ออีกทีหนึ่งนะ กลับขึ้นไป นะเดี๋ยว diff ตรงนี้ให้เสร็จนะเดี๋ยวค่อยก๊อปลงไป ก็เป็น นะ f double prime x นะครับก็จะได้20 x กำลัง3ลบ120 x กำลัง2บวก264 x แล้วก็ลบ208โอเคตรงนี้เป็น f double prime นะครับเดี๋ยว copy ลงไป ครับ มาแล้ว พอเรามี f double prime นะครับเราก็แทน ตัวรากซ้ำของเราเข้าไปนะครับก็คือแทนเลข2ของเราเข้าไป แทนเลข2ของเราเข้าไปนะครับ ก็เป็น20คูณกับ2กำลัง3คือ8นะ ลบ120คูณกับ2กำลัง2คือ4บวกกับ264คูณ2ขออภัยนะไปเขียนใหม่264คูณ2แล้วก็ลบ208นะครับ ตรงนี้เราก็คำนวณออกมานะก็ตรงนี้ก้อนแรกก้อนแรกได้160ลบก้อน2ได้480ก้อน3ตรงนี้เป็น8 2 2 2ทด1 5โอเค แล้วก็ลบ208นะครับ สังเกตว่า มันจะเป็นคู่ คู่ลงท้ายด้วย0กับคู่ลงท้ายด้วย8นะแล้วก็แยกพิจารณาเป็นคู่ๆนะครับ คู่นี้นะครับตั้ง เอามารวมกันนะครับก็ได้เป็น320อาจจะติดลบนะ คู่นี้ก็ ได้320นะครับจะเป็นบวกและพอ2ก้อนนี้บวกกันนะครับ มันก็จะได้0เนาะ ได้0นะครับ 0โอ้ย เท่ากับ0พอเราเจอเท่ากับ0นะครับเราต้องไปต่อเนาะเราจะนำ f double prime มา diff อีกทีนะครับ diff อีกที ก็จะได้60 x กำลังสองลบ240 x แล้วบวก264นะครับ แล้วเหมือนเดิมครับเราก็แทน2เข้าไป แทนเข้าไปนะ ก็ได้เป็น60คูณ4ลบ240คูณ2แล้วก็บวก264โอเคนะครับก็คำนวณก้อนแรกได้240นะก้อนที่2เนี่ยขอติดไว้ก่อนนะครับเพราะเห็นอะไรบางอย่าง นะแล้วก็บวก 264สังเกตนะ เรามี240นะครับเป็นบวกแล้วก็ลบ240คูณ2เนี่ย มี240คูณ2เป็นลบอยู่ นะแล้วสังเกตว่า2ก้อนนี้นะครับ บวกกัน นะสองก้อนนี้ที่เป็นบวกนะบวกกันก่อนนะครับมันจะต้องมากกว่าก้อนกลางอยู่แล้วนะเพราะว่าไอ้นี่เนี่ยก้อนนี้นะครับมันมากกว่า240นั่นเอง นะ พอเอา2ก้อนที่เป็นบวกเนี่ยนะครับมารวมกันก่อนแล้วไปหักกับตัวที่เป็นลบเนี่ยยังไงนะครับมันต้องเหลือเป็นบวกแน่นอนนะมันจะต้องมากกว่า0แน่นอน ซึ่งเราสนใจแค่ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันเท่ากับ0ไหมนะครับ ผลลัพธ์ออกมาไม่เท่ากับ0แน่นอน เราก็จะ หยุดที่ตรงนี้นะครับเราไม่ไปต่อละเราเจอไม่เท่ากับ0ตรงนี้แล้วนะครับ เจอไม่เท่ากับ0แล้ว ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเป็นรากซ้ำกำลังรากกำลังซ้ำเท่าไหร่เนี่ย เราก็ดูครับว่า เราจบที่การ diff ที่เท่าไหร่ diff ครั้งที่เท่าไหร่นะครับจบที่ diff ครั้งที่3นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จะได้ว่า 2เป็น ราก กำลัง ซ้ำ3นะครับ ของ f(x) เท่ากับ0โอเค ได้แล้วนะครับว่า2เนี่ยเป็น รากกำลังซ้ำ3หมายความว่านะครับหมายความว่าอะไร หมายความว่าเราจะมี x ลบ2นะครับมีทั้งหมด3ตัวนะครับคือกำลัง3นั่นเอง ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าราก3ตัวของเราเป็น2นะครับ เราจะต้องไปหารากที่เหลือนะครับเพราะเราต้องการรากทั้งหมดของf(x) เท่ากับ0นะเราจะไปหา รากที่เหลือนะครับ ทีนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่า3ราก3ตัวเนี่ยก็คือ2นะครับ เราจะต้อง นำ f(x) ตัวเดิมนะครับก็คือ f(x) เนี่ยนะครับ ไปหารด้วย x ลบ2เนี่ยหารด้วยตัวนี้3ครั้งนะครับ นะขอกลับไปเอา นะกลับไปเอาโจทย์มา โอเค นะครับ โอเคเดี๋ยวเรียบเรียงใหม่แล้วกัน จากที่เราได้ว่า2เนี่ยเป็นรากกำลังซ้ำ3นะครับเราจะได้ว่าf(x) ของเราเนี่ยนะครับ มันเท่ากับ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง3แล้วก็คูณกับ พหุนามอยู่สักตัวหนึ่งนะครับนะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการรากที่เหลือนะครับเราต้องนำ ไอ้เจ้าก้อนนี้นะครับมา ไปหารออกมานะครับ นำไปหารออกจาก f(x) นะครับหารออกเราก็จะได้ตัว gx ที่เหลืออยู่ ทีนี้เราก็จะใช้การหารสังเคราะห์เข้ามาช่วยนะครับ หารสังเคราะห์ตั้งหารสังเคราะห์นะครับ 2แล้วก็นำสัมประสิทธิ์ของ f(x) มาเขียนนะครับ1ลบ10 44ลบ104 128ลบ64เดี๋ยวเขียนขึ้นใหม่ดีกว่า 1ดึงลงมานะครับ คูณแล้วบวก2คูณ1 2บวกกันลบ8 2ลบ8ได้เป็นลบ16บวกกันก็คือเหมือนเอาก้อนนี้ลบกันนะครับ จะได้8ได้28 2คูณ28ได้56นะครับตรงนี้มาบวกกันก็ ลบ เหมือนนำ56ไปลบ104นะก็จะได้ ตรงนี้8 8ตรงนี้4ลบ48นะ2คูณลบ48ได้ ลบ96นะบวกกันนะครับตรงนี้ก็จะได้เป็น ลบ ได้ไม่ใช่ลบ4ได้32โอเค2คูณ32ได้64นะบวกกันได้0นะครับนะครั้งที่1เสร็จแล้วนะ ครั้งที่2นะครับเพราะว่า นี่นะครับหนึ่งการตั้งหารนะครับเหมือนเราหารนำ fx มาหาร x ลบ2ออกไป1ครั้งนะครับเราต้องตั้งหารทั้งหมด3ครั้ง1ดึงลงมา2 1 2บวกกันลบ6 2คูณลบ6ได้ลบ12บวกกันตรงนี้ได้16 2คูณ16ได้32บวกกันตรงนี้ได้ ลบ16 2คูณลบ16ได้ลบ32บวกกันเป็น0นะครับ ผ่านไป2ครั้งแล้วนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ 1ดึงลงมา2 2 1 2บวกกัน ลบ4 2คูณลบ4ได้ลบ8บวกกัน8 2คูณ8 16มาบวกกันก็0นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ผลลัพธ์จากการหารสังเคราะห์ ตัวที่เหลือตรงนี้ก็คือ gx นั่นเองนะครับเพราะเราทำการหารสังเคราะห์3ครั้งตัดก้อนนี้ออกไปแล้วเหลือแค่ gx แล้วนะครับ ก็จะได้ว่า gx เนี่ย เท่ากับนะ x กำลังสองลบ 4x บวก8นะครับ ก็ถ้าลองแยกตัวประกอบดูนะครับก็จะแยกไม่ออกนะ แสดงว่าต้องใช้สูตร ข้ามมานิดหนึ่งก็คือปกติเนี่ยเราจะหารากของ fx เท่ากับ0ใช่ไหมทีนี้เราหาสังเคราะห์เราตัดตัวนี้ออกไปละ เราจะมาพิจารณา gx เท่ากับ0นะครับ พิจารณา e x เท่ากับ0นะครับ เนี่ย ซึ่งมันก็ย้อนกลับมาที่เมื่อกี้นะครับก็คือเราแยกตัวประกอบไม่ออกนะครับ ซึ่งเราจะใช้สูตรแยกตัวประกอบนะครับก็คือสูตรนี้ สูตรลบ b บวกลบ square root ไม่ใช่สูตรแยกตัวประกอบสูตรหารากของ พหุนามดีกรี2นะครับ ไม่ใช่สิ รากของ สมการกำลังสองโอเคน่าจะถูกต้องแล้ว b กำลังสองลบ 4ac นะครับทั้งหมด โดย ทั้งหมดหารด้วย 2a นะครับนี่คือสูตร ทีนี้ เราก็ตั้งนะครับจะได้เลยว่า x เท่ากับ ลบ b นะครับ ซึ่ง b ของเราเนี่ยก็คือ ลบ4นะครับลบ b ก็คือ4บวกลบ square root square root นะครับพอยุ่งกับ square root เราต้องเช็คภายใต้ root ก่อนนะครับ ว่าติดลบไหม ก็ b กำลังสองนะครับ ก็ตรงนี้ลบ4กำลังสองก็ได้16ลบกับอะไร 4ac 4คูณ a ก็คือ4คูณ c เข้าไปก็4 8 32นะครับ ก็เป็น16ลบ32เนาะติดลบนะครับพอรู้ตัวติดลบก็ใส่ ค่าสมบูรณ์เข้าไปนะครับ แล้วก็เติม i ข้างนอก root ทั้งหมดหารด้วย 2a นะครับ2คูณ1ก็2นะ ทีนี้ข้างในตรงนี้นะครับ16ลบ32มันได้ ลบ16นะครับแล้วใส่ค่าสมบูรณ์เสร็จก็ได้เป็น16เนาะทีนี้เราก็ถอดรูท16ออกมาได้นะครับ ก็ได้เป็น4แล้วก็2เนี่ยตัด ก็จะเป็น2บวกลบ 2i นะครับโอเค ทีนี้ ก็จะได้แล้วว่านะครับ ได้รากทั้งหมดออกมาแล้วนะดังนั้น ราก ทั้งหมด ของf x เท่ากับ0คือ นะ สามตัวแรกก็คือ2 2 2นะครับก็คือรากซ้ำ3ตัวที่เราหามาได้นะครับ ต่อมาก็คือ2รากเพิ่มเติมตรงนี้นะ ก็คือ2บวก 2i ครับ2ลบ 2i นะครับ นะก็จะมีทั้งหมด5รากนะครับก็สอดคล้องกับที่ว่า นะ fx เนี่ยเป็นดีกรี5นะครับนะก็จะมีราก เนี่ยก็ อย่างมากใน5รากนะครับก็จะได้แล้วนะ ทีนี้ นะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ